ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้นะครับเปิดตัวนะครับรีวิวครั้งแรกนะครับที่เตาสำเร็จนะครับ เอส เอส ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดของทางร้านเลยนะครับ เปิดตัววันนี้นะครับ เพราะว่า ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ก็คือรูปทรงจะประมาณนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวเก่านะครับ ตัวนี้ก็คือ เอส เอส ศูนย์หก เอ นะครับ ตัวนี้นะครับ ความแตกต่างนะครับ พี่น้องก็ดูนะครับ ก็ ตัวเดิมเราจะเจาะฝาถังนะครับ ขึ้นเป็นท่อแฝดแบบนี้นะครับ ส่วนตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่นะครับ เขาจะออกข้างแบบนี้นะครับ สองข้างนะครับ นี่นะครับ ท่ออากาศเขานะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ นี่ก็ตรงนี้นะครับ จะออกมานะครับ จะไม่เจาะ ฝาถังนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้จะสามารถที่จะเซฟควัน ได้ ดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ จากเดิมตัวนี้ก็ควันน้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับยิ่งจะทำให้ควันน้อยนะครับ ลดปัญหาเรื่องมลพิษ ลงมาได้อีกนะครับ ตัวนี้อาจจะมีแรงดันออกมาซึมซึมออกมา ตามนี้นะครับ นิดเดียวนะครับ ถ้าเรามีลูกยางนะครับ ครั้งแรกก็จะ ลดปัญหาควันได้เยอะมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เผาไปนะครับ เตาที่หนึ่งที่สองนะครับ ที่สองที่สามก็ สามารถที่จะแก้ปัญหาด้วยการอุดดินนะครับ อุดดินเอาดินผสมกับขี้เถ้านะครับ แล้วก็ ยาตรงร่องขอบ ขอบฝาถังนะครับ ช่วยลด ควันได้ดีมากนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวเป็น ที่เราพัฒนานะครับ เป็นระบบน้ำเย็นนะครับ ตัว ควบแน่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบบน้ำเย็นนะครับ สามารถที่จะกลั่นน้ำส้มควันไม้นะครับ ได้ประมาณ สิบ ลิตรนะครับ ต่อครั้งนะครับ ถ้าเป็นไม้หมาดๆนะครับ พี่น้อง ก็ เราก็แก้ปัญหาเรื่องน้ำส้มควันไม้นะครับหนึ่งจุด แล้วก็ตัว เผาไหม้นะครับ ท่อนี้นะครับ ทำให้ ไม่มีควันนะครับ ควันจะน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็การเผาขยะได้นะครับ เตาของเราเป็นเตา ทรี อิน วัน นะครับ สามารถเผาถ่านได้คุณภาพสูงนะครับ เผาขยะได้นะครับ ด้านนี้ก็คือเป็นกล่องนะครับ สามารถที่จะเติมขยะพลาสติก พวกแมส พวกแพมเพิร์สได้นะครับ ตัวนี้เผาไปกับการเผาขยะ เผาถ่านได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ได้น้ำส้มควันไม้นะครับ ก็สามารถตอบโจทย์พี่น้องนะครับทำ เราออกแบบให้ตอบโจทย์พี่น้องได้ควบคุมหลายเรื่องนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ข้อดีของทำ ท่อออกมาแบบนี้นะครับ ก็ก็ ข้อดีเขาก็คือนะครับ ท่อตรงนี้จะไม่โยกนะครับไม่โยกแล้วก็ไม่สะเทือนถึงก้นเตานะครับทำให้เตาก้นเตาแข็งแรงนะครับไม่ไม่ไม่แตกไม่ ไม่ชำรุดง่ายนะครับก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับที่ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามร้านด้วยนะครับร้านวัชพลเอนจิเนียริ่งนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอห้วยผึ้งนะครับพิกัดบ้านคำบงนะครับ ตรงข้ามโรงแป้งมันอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับพี่น้องก็มาหาง่ายนะครับตัวนี้นะครับก็ฝากเบอร์โทรติดต่อด้วยนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม สี่ เก้า เจ็ด สอง แปดนะครับ อีกเบอร์นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง ห้า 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 เก้า ห้านะครับ ของแอดมินเพจนะครับเตาเผาถ่านน้ำส้มควันไม้เพื่อเกษตรอินทรีย์นะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ